ใครก็ได้สูงให้ฉันที
ดูดิ เหมือนชอบท่าเนี่ย ดูดิโอ้โห
อุ้ย จีโอจีโอ
ท่าแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา SeaSunSand ในช่วง
ซีซันแซ
Reaction นะคะ วันนี้พวกเราสองคนมา Reaction TWICE Dance The Night
เย้ The Night Away เป็น dance video นะคะที่ New JYP Practice Room Ver
ก็คือตึกใหม่
ชื่อเวอร์ชันต้องยาวขนาดนี้เพราะต้องการอวดว่าเป็นตึกใหม่
ต้องการอวดขนาดนี้นะคะ
<laughs> เนาะ
เราก็ต้อง
เราก็ไปดู
จัดให้นางหน่อย
กันเลย ตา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 
ดังไปปะ โอ้โหโหหลอก
มันแค่ตรงนั้นแหละ
คุณหลอกดาวกะ โอ้โห น้องคนนี้แบบว่า
ชยอง
เตี้ยมากเลยอ่ะ ใช่
150กว่าเอง โอ้โห จริงๆเราก็ดูไปแล้วนะแดนเนี่ย เราดูกันอีก
แต่อยู่ไกลมากเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> อยู่ไกลมาก
ไกลมาก เราไม่ค่อยเห็นเลย
ตรงเนี้ยแบ่งได้จำได้ผนังข้างหลังเนี่ย
แบ่งคือ
ก็คือแบ่งห้องจริงๆเป็นห้องใหญ่ทั้งหมด
เปิดได้
ใช่เปิดขึ้นเปิดลงได้ คือโมโม่แบบ โมโม่ท่าเต้นคมอะโมโม่อะ
ใช่ เป็น main dance เนาะ
คือเห็นน่ะ คือมาเซตนี้คือผิวแทนทุกคนจริงๆ
ใช่ เพราะว่า อุ้ย
มีนะมีนะ ใครก็ได้สูงให้ฉันที
ดูดิ เหมือนฝรั่งมากอ่ะ
เจยอง คือทุกคนแบบ แต่ดายองก็ยังขาวอยู่อ่ะ Two three let's go
โอ้โหดายอนนั่นคือแบบว่าแบบ โอโม่มากอ่ะ ผิวอ่ะ
เอ้ยชอบท่าเต้นเนี่ยดูสแวกดิ ต้องลงไปกับพื้น
โอ้เต้นพร้อมกันนะเนี่ย
จริงเต้นพร้อมกันมากอ่ะ คือนับจังหวะเดียวกันนะ เออชอบท่าเต้นอ่ะ ใส่อาดิดาสปะ
น่าจะใช่ใช่
ที่มันแกะขาได้มันเปิดขาได้
ชอบท่าเนี่ย ดูดูโหท่าแม
อุ้ย จีโอ
่
คือแบบ
ฝรั่งมากเลยนะสีแบบผิวเข้มอ่ะ
เออจีโอคือผิวแทนไปเลยอ่ะ ผิวแทนไปเลยจีโอ
เราหน้านางเป็นแบบคนหน้าเข้มๆด้วยอ่ะ
เออสวยนะสวย เออชอบท่าเนี้ย
น้องกระต่ายยังขาวอยู่เลยอ่ะ
เออชอบท่าเนี้ย คือร้องทั้งเพลงจริงๆใครเราเองเราเอง
ดู กุมทั้งเพลง
เออชอบอ่ะชอบเท้า Yeah one two three let's go ถ้าเต้นจำง่ายนะแต่ว่า
แต่คือแบบเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย
ดูดิ
คือยังไม่หยุดขยับเท้าเลยอ่ะจริงๆอ่ะ
คือนี่ไม่พูดเพราะว่าอะไรรู้ไหม มองไม่เห็นอะมองไม่เห็นใครเลยอะ
คือดูโดยรวมไง
จริงๆน้องน่ารักจังเลยแล้วชอบ
ทุกค น
detail นะมีการแบบขึ้นอ๋อปกตินางจะต้องขึ้นอ๋อก็เลยคิด JYP ซะเลย I got it JYP
คือ เป็นก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วในคลิปหนึ่งเนาะ
อือฮึ
ที่เป็นไลฟ์ที่ดูก็คือเป็นท่าเต้นที่ไม่ได้จำยากอะไรคือท่าไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าเต้นแล้วจะเหนื่อยเพราะว่าขยับแบบไอ้นี่เยอะ
ไม่ ใช่ ไม่หยุด ไม่หยุด
ใช่แบบ movement เยอะอย่างเงี้ย
เลย
คือเท้าก็ไปอ่ะคือเท้ากับแขนคือแบบ
yes move ทุกอย่างคือ
เออทุกอย่าง
แขนก็เต้นเท้าไม่ใช่อยู่เฉยๆก็เต้น
คือขยับเปลี่ยนที่ตลอดเวลา
คือแบบเป็นเพลงที่ว่าแบบเอาไปออกกำลังกายได้เลยอะจริงๆโอ้โหแบบ
คือ อืม ใช่จริงๆเป็น cardio อ่ะ คือลดน้ำหนักได้อ่ะเพลงเนี้ย
dance อะ
<laughs> นะทุกคนแล้วก็แบบ เออชอบที่แบบชอบความเต้นพร้อมกันจริงๆอ่ะ แต่ลายเต้นโมโม่สวยมากชอบลายเต้นโมโม่
ดูเซ็กซี่มากดูแบบ
อืม ดูเป็นคนที่เต้นแล้วดูแบบ
ซีแอปเปิลอะ
ใช่ใช่คือที่เราจะไม่พูดถึงโดยเออเราจะพูดถึงโดยรวมเพราะว่าเราไม่ได้แบบโฟกัสทุกคนถูกไหมเราโฟกัสท่าเต้น
ไม่มันอยู่ไกลด้วยก็เท่านั้นแหละเรามองไม่เห็น
ใช่ก็คือมันอยู่ไกล <laughs> ทุกคน ต้องเข้าใจ
ไกล
ห้องนางใหญ่นางต้องการสื่อสารอย่างนั้นหรือเปล่าว่าห้องนางใหญ่
กำลังจะบอกว่า
ก็คือเออ
ดี
<laughs> เออเพลงสนุกอ่ะเออเนาะก็เราไปกันแล้ว
เพลงนี้ดีไปฟังกันนะ อยากดูอีกรอบหนึ่งเป็น comeback ก็ไปดูตามดูได้นะคะ
ใช่ก็ไปตามดูคลิปของเราได้ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะถ้าใครอยากให้ reaction อะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างวันนี้เราไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์แล้วกด subscribe เราด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ยขอบคุณค่ะ